สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการรักไม่รู้โรยนะคะจัดโดยคณาจารย์คณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวรค่ะเทปนี้เป็นเทปสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะคะอ่าเทปนี้สำคัญมากเป็นเรื่องของการ ป้องกันการพลัดตกหกล้มในผู้สูงอายุค่ะค่ะวันนี้เราจะมาคุยกันว่าเอ๊ะเราจะป้องกันอย่างไรได้บ้างค่ะเชิญอาจารย์ฝ้ายก่อนเลย
ค่ะ ถ้าการดูแลด้านร่างกายของผู้สูงอายุค่ะ ก็คือทำยังไงก็ได้ให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงที่สุดนะคะ โดยผู้สูงอายุเนี่ย อย่างแรกคือการรับประทานอาหารค่ะ รับประทานอาหารให้ครบ ห้า หมู่ หรือเหมาะสมกับโรคค่ะ ใช่ ถ้ามีโรคประจำตัวให้รับประทานยาตามที่แพทย์สั่งนะคะ ไม่หยุดยาเองนะคะ ไม่เบิ้ลยาเอง อย่างเงี้ยค่ะ ถ้าลืมก็ ปรึกษาแพทย์นะคะว่าต้องทำยังไงต่อ เพราะว่ายาแต่ละชนิดอะไม่เหมือนกัน อย่างเงี้ยค่ะ หรือการใช้ยานอนหลับเงี้ยค่ะ ก็ควรปรึกษาแพทย์ก่อน ไม่ควรซื้อมาทานเอง เพราะว่าเราไม่รู้ว่ายาแต่ละชนิดเนี่ยจะมี อ่า การออกฤทธิ์ที่จะตีกันไหม
อืม
ถ้าพูดภาษาชาวบ้านค่ะ จะตีกันไหม จะลดฤทธิ์ของกันและกัน หรือจะเสริมฤทธิ์ให้มันรุนแรงขึ้นหรือเปล่า เงี้ยค่ะ ควรจะปรึกษาเภสัช เภสัชกร หรือว่าปรึกษาแพทย์นะคะ หลังจากนั้นก็จะต้องมีการออกกำลังกายค่ะ ให้กล้ามเนื้อแข็งแรงนะคะ อย่างที่เราเกริ่นกันไปตอนแรกว่าผู้สูงอายุเนี่ยกล้ามเนื้อเขาจะเริ่มฝ่อลดลงเรื่อยๆนะคะ ข้อต่อจะไม่ค่อยแข็งแรง น้ำในข้อต่อก็จะลดน้อยลงอย่างเงี้ยค่ะ มันก็คือเราควรจะออกกำลังกายให้มวลกล้ามเนื้อเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะคะ ให้ข้อต่อแข็งแรง ให้เส้นเอ็นแข็งแรง จะทำให้ส่งเสริมการเดินให้ดีขึ้นนะคะ ไม่พลัดตกหกล้มได้ง่ายๆค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีเรื่องสายตาอย่างที่อาจารย์เมย์เคยบอกว่าการอ่าวัดในหนึ่งในนั้นคือวัดสายตาอย่างเงี้ยค่ะ ผู้สูงอายุท่านใดที่เริ่มรู้สึกว่ามองเห็นไม่ชัดเจน ลานตาเริ่มแคบลงเงี้ยค่ะ มองเห็นได้น้อยลง หรือปวดกระบอกตา หรือมองภาพมัวเหมือนมีอะไรบัง เหมือนมีฝุ่น มีหยากไย่บนท้องฟ้าเงี้ยค่ะ ให้ไปปรึกษาแพทย์เลยนะคะ เพราะว่าโรคประจำตัวทางด้านตาผู้สูงอายุที่พบมากอะค่ะ จะเป็นต้อกระจก
อ๋อ
ใช่ ต้อกระจก ต้อหิน ซึ่งต้อกระจกเนี่ย มันจะทำให้เลนส์ขุ่นนะคะ ทำให้เลนส์ขุ่น แล้วก็การมองเห็นเนี่ยจะลดน้อยลง ยิ่งเฉพาะในเวลากลางคืนเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นอันตรายได้สำหรับการเคลื่อนไหว การเดินเหินในเวลากลางคืนเงี้ยค่ะ ถ้า มียานอนหลับหรือการใช้ยาต้านเศร้านะคะ ถ้าเกิดว่าทานแล้วรู้สึกง่วงซึมมึนงงเงี้ยค่ะ ก็ให้ระมัดระวังในการเดินใช้เครื่องจักรหรือว่าการออกกำลังกายค่ะ ไม่งั้นอาจจะทำให้พลัดตกหกล้มได้ง่ายค่ะ
อืมก็เป็นเรื่องของการดูแลป้องกัน่
ใช่ค่ะ ใช
เนาะใน ด้านร่างกายของตัวเอง ปัจจัยภายในนั่นเอง อา
ค่ะ
แล้วสิ่งแวดล้อมอื่น ๆ ล่ะคะอาจารย์
ค่ะ ขออนุญาตพูดถึง อ่า สิ่งแวดล้อมในครอบครัว แล้วก็สิ่งแวดล้อมในชุมชนค่ะอาจารย์หนึ่ง
อา
สิ่งแวดล้อมในครอบครัวนะคะ อันดับแรกเลย ถ้าบ้านของเราเป็น สอง ชั้น แนะนำให้ผู้สูงอายุอยู่ชั้น หนึ่ง ค่ะ ค่ะ อันนี้ง่ายเลย แล้วก็ข้อ สอง นะคะ อ่า จัดให้มีแสงสว่างที่เพียงพอค่ะในบริเวณบ้าน
อืม
โดยเฉพาะทางเดิน บันได แล้วก็ห้องน้ำค่ะ ข้อ สาม นะคะ อ่า พื้นทางเดิน แนะนำให้ อ่า เสมอกัน
อืม
ปูพื้นเสมอกัน ไม่ลื่น ไม่เปียก ไม่มีสิ่งกีดขวาง หลีกทาง หรือว่ามี อ่า การยกพื้นสูงจนเกินไป ทำให้ก้าวไม่พ้นค่ะ แล้วก็อย่างที่บอกในหลาย ในหลาย ๆ เทปว่า อ่า ถ้าเป็นไปได้ไม่ควรมีธรณีประตู หรือว่าถ้ามีธรณีประตูให้ติดสติกเกอร์ค่ะให้ผู้สูงอายุสังเกตแล้วก็ยกเท้าจนพ้นได้ค่ะ
ค่ะ อา
แล้วก็สำหรับ อ่า ข้อ สี่ นะคะ ควรใช้ลูกบิดหรือมือจับราวประตูแบบก้านยกแบบนี้ค่ะ แบบก้านยก
อ๋อ ค่ะ
หรือว่าประตูบานเลื่อน เลื่อนออกไปเลยเพราะว่าถ้าเป็นลูกบิดเงี้ยค่ะ
อือๆ ๆ
บางทีจับลูกบิดเขาคิดว่ามันมั่นคง แต่พลึส
ลื่น
ไปเลย
โอ
ล้มไป
อืม
้
เลย ง่าย ๆ เลยค่ะลูกบิด
เจอเยอะเหมือนกัน
อ๋อๆ
ซึ่งบ้านเราสมัยนี้ส่วนใหญ่ก็เป็นลูกบิดเนี่ยค่ะ
ๆ ๆ เออ ๆ
ค่ะ
ถ้าเป็นบ้านที่สร้างมานานแล้ว
จริง
ถ้าไม่ใช่บ้านสมัยใหม่
เอออันนี้อาจจะมองข้ามไปเลยจริง ๆด้วย
ค่ะลูกบิดจับปุ๊บ ปื๊ดไปเลย เผลอ บางทีมือเราลื่น
อืม
มือผู้สูงอายุลื่น
อืม
ทายาหม่องอยู่เงี้ยค่ะ จับปุ๊บลื่นไปเลย
ลื่น
เรียบร้อย
เรียบร้อยเลยค่ะ อ่า ต่อไปข้อ ห้า นะคะ ห้องนอน ห้องนอนเนี่ยควรใช้เตียงที่มีความสูงระดับ อ่า ข้อเข่าของผู้สูงอายุพอดี
อือ ๆ
ก็คือเวลาที่เขานอนแล้วเขาจะลุกตัวขึ้นน่ะค่ะ เวลาเขานั่งก่อนที่จะลุกเนี่ย เข่ามันจะได้ไม่ต้องออกแรงพยุงตัวเองเยอะ ไม่ไม่
อืม
ไม่งั้นมันจะโน้มไปข้างหน้า แล้วมันก็จะหกล้มคว่ำไปเลยค่ะ
สูงไปก็ปีนขึ้นนะคะเนาะ
ปีนขึ้น เตียงอีกลงก็ลงไม่ได้อีก
<chuckles> ตกเตียงอีกนะคะ
อืม
ค่ะ แล้วก็ อ่า ส อ่า ข้อ หก ห้องน้ำเลย ควรอยู่ติดกับห้องนอนค่ะ ถ้าเป็นไปได้
อืม
แล้วก็พื้นไม่ลื่น มีราวจับ แล้วก็มีที่นั่งสำหรับอาบน้ำค่ะ อาจจะเป็นเก้าอี้พลาสติก
อืม
เดี๋ยว อ่า ตอนที่ อ่า อาจารย์ไปเยี่ยมที่ชุมชนน่ะค่ะอาจารย์ ก็จะมีเก้าอี้พลาสติกธรรมดาเลยค่ะ อยู่ในห้องน้ำ ก็ผู้สูงอายุก็มานั่งอาบน้ำโดยที่ญาติอาบให้
อื
ก็คือสบายทั้งผู้สูงอายุทั้งคนดูแลเลย
ม อือ ๆ ๆ
ก็คือไม่ต้องก้ม ทั้งผู้สูงอายุก็ไม่ต้องยืนเกร็ง
อือๆ
ขาสั่นเงี้ยค่ะ
ๆ
ก็คือนั่งสบาย ๆ อาบน้ำทีเนี้ยแหละสบายเลย สระหัวได้ เพราะว่าไม่ต้องยืนด้วย
อืม
อ่า ผู้ ผู้ดูแลก็คือราดน้ำได้สบาย ๆ สำหรับห้องน้ำนะคะแล้ว
แต่เก้าอี้ต้องระวังเนาะ เพราะว่าเก้าอี้บาง
ระวังพลิกอีก
บางเก้าอี้ลื่นจริง ๆ อาจจะต้องมีราวจับเหมือนที่อาจารย์เมย์เคยบอก
ใช่ ห้องน้ำนี่ราวจับสำคัญจริงๆ
ค่ะ
ค่ะ
ล้มได้ทุกที่ แต่ถ้ามีราวจับอะ มันก็จะ
ก็ก็ยัง
ก็จะ
ช่วยได้บ้าง
อ่าอย่างน้อยก็มี
ค่ะ
ที่ ให้พยุง ก็จะแนะนำให้ อ่า อาบน้ำอะค่ะ ตั้งเก้าอี้ไว้ใกล้กับที่ที่จับก็คือจับข้างหนึ่ง
ที่จับ อา
แล้วก็นั่งอีกข้างหนึ่งแล้วก็ผู้ดูแลอาบน้ำให้ไป
อืม
หรือถ้าไม่มีผู้ดูแล อ่า อาบน้ำเอง ก็อยู่ใกล้ๆถัง แล้วก็ที่จับก็ตักราดเอง
อืม
เอาให้สะดวกที่สุดค่ะ
อ้อ
ไม่ต้อง
ค่ะ
อืม
ก้ม ไม่ต้องเงยอะไรเลย
ค่ะ
ก็ลดการพลัดตกหกล้มได้ค่ะ อ่า แล้วก็สำหรับที่หนูจะบอกก็คือที่นั่งสำหรับอาบน้ำควรสูงประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบห้า เซน ก็คือระดับเข่าเหมือนเตียงนอนค่ะ
อืม
ลุกนั่งสะดวก ไม่มีพลัดตกหกล้มนะคะ
อืม อืม
แล้วก็บันได บันไดควรมีราวจับทั้งสองข้างค่ะ
อืม
แล้วก็บันไดควรสูง อ่ะ ราวจับควรสูงจากพื้น แปดสิบ เซนเดี๋ยวมีรูปให้ดูนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เพื่อที่เวลา อ่า แปดสิบ เซนเนี่ยไม่สูงไม่ต่ำเกินไปในการ อ่า เขาเรียกว่าโน้มตัวพยุงตัวขึ้นบันไดได้ค่ะ แล้วก็ห้องครัว ห้องครัวควร อ่า สูงจากโต๊ะทำครัวเนี่ยไม่ โต๊ะทำครัวไม่ควรสูงเกิน แปดสิบ เซน คือจำเลขง่ายๆหรือว่า แปดสิบ
อืม
ราวจับสูงไม่เกิน แปดสิบ โต๊ะห้องครัวสูงไม่เกิน แปดสิบ เพราะว่ามันจะไม่ต้องมีการ อ่า อ่า ชะโงกไปหยิบอะไร หรือว่าก้มเก็บอะไรอะค่ะ ก็คืออยู่ในระดับสายตา อยู่ในระดับแขนที่ไม่ต้องยกสูงหรือว่าต่ำเกินไปค่ะ แล้วก็สวิตช์ไฟควรอยู่สูงกว่าพื้นประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ เซน เพื่อที่จะได้ไม่โต๊ะ
อืม
ไม่ต้องก้มลงไปเปิดปิด หรือว่ายกมือขึ้นไปเปิดปิดค่ะ อันนี้สำหรับในบ้านนะคะ ต่อไปขออนุญาตพูดถึงชุมชนค่ะอาจารย์ เทปนี้ยาวนิดนึงนะคะ สำหรับชุมชนเนี่ยผู้สูงอายุก็จะเขายังใช้ชีวิตประจำวันปกติเนาะ ไปรับลูกหลาน ไปวัด ไปเดินตลาดนัดนะคะ ก็จะแนะนำชุมชน โดยการหนึ่งไม่ควร อ่า ทางหรือว่าทางควรจะมีทางม้าลาย หรือว่าฟุตบาทที่ไม่สูงจนเกินไป ถ้า ถ้าปรับได้นะคะ แล้วก็ควรจะมีสีตรงทาง อ่า เขาเรียกว่าฟุตบาทอะค่ะ ควรจะมีสีต่างๆ
ค่ะ
ให้รู้ว่า อ๋อ มันเป็นทางต่างระดับนะ ด้วยบางทีสายตาผู้สูงอายุที่อาจารย์ฝ้ายบอก คือมัวแล้วมองไม่เห็นว่ามันอะต่างระดับประมาณไหน
อืม
มันคือทางต่างระดับนะ บางทีล้มหัวคะมำไปเลยค่ะ แล้วก็การวางท่อระบายน้ำ อันนี้เห็นบ่อยในชุมชนบ้านเราค่ะ
ตก
สูงกว่าพื้นถนนหรือต่ำกว่าพื้นถนน
เออ
ก็คือเดินแล้วก็ตกลงไปเลย ตกท่อระบายน้ำไปเลย แล้วบางทีไม่มีที่ปิด โอ้โห
อืม คือเราต้องตระหนักในการทำให้สิ่งแวดล้อมเหมาะสำหรับทุกวัยจริง ๆ นะคะ
การดูแลซ่อมแซมถนนที่มีการขับขี่ทั่วไปนะคะ ไม่ควรที่จะมี อ่า หลุม หลุมอุกกาบาตนิดหน่อยอะไรเงี้ยค่ะ เพราะบางทีผู้สูงอายุบางทีซ้อนท้ายวินมอเตอร์ไซค์ ซ้อนท้ายลูกหลาน แล้วเกาะไม่แน่น
อืม
พอตกหลุมปุ๊บร่วงเลย แล้วร่วงทีนึงก็โอ้โห อย่างที่เราคุยกันมาตลอด ห้า เทปที่ผ่านมานะคะ ว่ามันส่งผลกระทบ อ่า มากมายเนาะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ ไม่ปล่อยให้ผู้สูงอายุทำกิจกรรมคนเดียว อย่างที่อาจารย์ฝ้ายเคยบอกว่า อย่างน้อยให้มีหนึ่งคนคอยพยุงหรือว่าเห็นอยู่ในสายตาตลอด
อื
ค่ะ ก็จะช่วยระมัดระวังการพลัดตกหกล้มได้ค่ะ
ค่ะ ก็ข้อมูลอาจารย์เมย์มาให้เยอะมากๆเลย และเป็นประโยชน์มากๆ อย่างเรื่องของสิ่งแวดล้อมในบ้านน่ะ พี่คิดว่ามันก็อาจจะพอปรับได้บ้างเนาะ แต่สิ่งแวดล้อมภายนอกเนี่ยยากเลย
ยากเลยค่ะ
ที่แบบไม่ให้เป็นหลุมเป็นบ่อเนี่ยพี่ว่ายาก แต่ว่าสิ่งที่เราทำได้ก็คือว่าเหมือนที่อาจารย์บอกเมื่อกี้ก็คือว่าอาจจะต้องเฝ้าระวังให้ระมัดระวังมากขึ้นนะคะ แล้วก็เวลาผู้สูงอายุไปไหนเนี่ยก็อาจจะต้องมีมีคนไปด้วย แต่อย่างไรใดๆก็ตามผู้สูงอายุน่ะไม่ชอบ
ไม่ชอบ
ไม่ชอบไปกับลูกหลานใช่ไหม ก็จะไปคนเดียวเพราะอาจจะเพราะเขากลัวที่จะเป็นภาระ
ใช่ค่ะ
ใช่
ก็ได้เนาะ เออ ก็อาจจะต้อง ก็อาจจะต้อง อ่า ระมัดระวังให้มันมากขึ้นเนาะ ของอาจารย์ทางด้านจิตใจล่ะคะ
จิตใจก็อยากจะเน้น สอง เรื่องด้วยกันค่ะ ก็จะมีในเรื่องของการเสริมความมั่นใจให้ผู้สูงอายุค่ะว่า การที่เขาเป็นแบบนี้ การที่เราต้องไปคอยดูแลเขาไม่ใช่ภาระแต่ใด ๆค่ะ
อืม
เขาจะได้มีกำลังใจด้วย อีกอย่างนะคะ ก็คือคอยตอบสนองเชิงบวกให้เขาค่ะ ให้คำชม ให้กำลังใจค่ะ อย่างสมมุติเขาล้มมา หนึ่ง ครั้ง เงี้ยค่ะ การที่เขาจะฟื้นขึ้นเพื่อเดินได้ปกตินะคะ ก็คือเราก็อาจจะต้อง อ่า ช่วยพยุงไหม ค่อย ๆ เดินนะคะยาย อ่า เดี๋ยวหนูช่วยไป ประคองไปนะคะ เป็นไงคะ เดินได้ไหม ไหวไหม โอเค เก่งมากเลยค่ะ เนี่ยค่ะ คือการให้กำลังใจนะคะ คนที่ฝึกเดินก็มีกำลังใจ ผู้ดูแลก็รู้สึกชื่นใจไปด้วย
อืม
อย่างเงี้ยค่ะ ใช่
อืม ค่ะ ก็ ก็เป็นเรื่องของทางด้านจิตใจ ให้กำลังใจเนาะไม่ทำให้รู้สึก
ใช่ใจชื้นเลยฟัง
แย่กว่าเดิม มันก็จะพอจิตใจดี ร่างกายดีก็
ก็จะดี
ใช่
ป้องกันทั้งหมดได้เลยค่ะ
ส่งผลกันไปหมด ใช่
ก็ โอ้โฮ ซีรีส์ของเราเรื่องของการพลัดตกหกล้มในผู้สูงอายุ จริงๆอ่ะ อันเนี้ยยังไม่จบ คุยกันอีกได้ยาวมาก แต่อันเนี้ยเราคัดสรรใน point ประเด็นสำคัญมาให้คุณผู้ชมนะคะ เพื่อที่จะเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์ทั้งสามท่านมากๆเลยนะคะ
ยินดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
อาจารย์
อาจารย์
แล้วก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมนะคะ ที่ติดตามมาถึงเทปนี้นะคะ แล้วก็อยากจะให้ติดตามชมต่อนะคะ ว่าครั้งหน้าเนี่ยเราจะมาพูดคุยเรื่องอะไรให้ฟังอย่าลืมนะคะ วันนี้ขอลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ